คุณผู้ชมคะหลังจากที่ชาวบ้านเขาช่วยกันคิดแล้วได้ข้อตกลงร่วมกันนะคะว่าพวกเขาจะช่วยกันกู้สวนส้มโอ4ตำบลจำนวน 4,000 กว่าไร่ในพื้นที่เกาะทรงขนองนะคะก็ได้มีการพยายามที่จะประสานความช่วยเหลือออกไปจากหลายๆหน่วยงานค่ะทั้งในส่วนของการขอความช่วยเหลืออย่างเป็นทางการไปกับทางสปภ.แล้วก็การประสานไปยังหน่วยงานเอกชนและองค์กรภาคประชาสังคมอื่นๆองค์กรธุรกิจอื่นๆนะคะจนถึงตอนนี้ค่ะผ่านมาประมาณ 5 วันนับตั้งแต่วันเริ่มต้นค่ะจะเห็นได้ว่ามีความเคลื่อนไหวหลายอย่างเกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้นะคะด้านหลังของดิฉันตรงนี้นี่คือนักเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานค่ะที่ได้รับการประสานไปจากชาวบ้านที่นี่นะคะแล้วก็ส่งกำลังมาวันละ 100 คนค่ะเพื่อมาช่วยกันบรรจุทรายถุงเล็กๆนะคะลงไปในถุงบิ๊กแบ็คค่ะถุงบิ๊กแบ็คที่จะเห็นน้องๆนักเรียนนายร้อยตำรวจเขาถือกันอยู่นี่นะคะเป็นถุงบิ๊กแบ็คที่ได้รับบริจาคมาจากมูลนิธิซีเมนต์ไทยค่ะได้มาเบื้องต้นเนี่ย 1,000 ถุงจากที่ต้องการทั้งหมดประมาณ 3,000 กว่าถุงค่ะส่วนถุงทรายที่กำลังทยอยลงมาจากรถบรรทุกนะคะก็เป็นถุงทรายที่ผ่านการใช้งานแล้วในพื้นที่อื่นๆที่ขณะนี้เนี่ยก็ได้ขอรับบริจาคจากพื้นที่ที่น้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะจนกลายเป็นพื้นที่แห้งไม่มีความจำเป็นต้องใช้ถุงทรายอีกต่อไปพวกเขาก็มีการประสานงานค่ะว่าขอรับบริจาคถุงทรายที่ใช้แล้วแล้วก็มีการประสานงานส่งต่อกันมาเป็นทอดๆมีรถบรรทุกไปรับจากหลายจุดค่ะจนมารวมกันตรงนี้หลังจากที่บรรจุถุงทรายใช้แล้วเหล่านั้นลงในบิ๊กแบ็กนะคะก็จะเอาไปวางในพื้นที่ที่ต้องการปกป้องเพื่อที่จะเอาน้ำออกจากพื้นที่สวนส้มโอค่ะ
ลำนึงน่ะไปแล้วแหละ
เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วชาวสวนเริ่มคุยกันถึงปัญหาส้มโอทยอยยืนต้นตายหลังจากที่ถูกน้ำท่วมมานานกว่า 20 วัน หลายคนถอดใจโดยคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนอาชีพเพราะเชื่อว่าจะไม่สามารถหาพันธุ์ส้มโอที่ดีเหมือนกับที่เคยปลูกได้อีก เพราะทั้งหมดจะจมน้ำและตายไปพร้อมกัน การคุยกันในครั้งนั้นเป็นที่มาของการเริ่มคิดหาวิธีการกู้สวนส้มโอโดยระดมความช่วยเหลือจากหลายทาง มีการเชิญนักวิชาการลงพื้นที่ตรวจความเสียหายและโอกาสรอดของต้นส้มโอ นักวิชาการบอกว่าหากเอาน้ำออกจากสวนได้ภายใน 10 วัน ส้มโอจะมีโอกาสรอดประมาณ30%หลังจากนั้นปฏิบัติการกู้สวนส้มโอก็เดินหน้ามีการประสานงานระดมการสนับสนุนจากหลายทาง เครื่องมือหนักพร้อมทั้งเครื่องสูบน้ำจำนวนมากถูกส่งเข้ามาสนับสนุนภารกิจ ขณะที่ถุงทรายใช้แล้วรวมทั้งถุงบิ๊กแบ็กก็มีประชาชนและองค์กรธุรกิจร่วมบริจาคสนับสนุน
บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น และจะพยายามทรงพระกรุณาหาทางช่วยเหลือ
เมื่อความทราบถึงสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามบรมราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์นำถุงกระสอบทรายพระราชทานจำนวน 20,000 ถุงมามอบให้ชาวสวนส้มโอ โดยจะได้พระราชทานความช่วยเหลือในด้านอื่นต่อไป การกู้พื้นที่สวนส้มโอ 5,000 ไร่ครั้งนี้จะต้องใช้กระสอบทรายจำนวน 200,000 กระสอบ ถุงบิ๊กแบ็ก 4,000 ถุง เครื่องสูบน้ำ 20 เครื่อง และน้ำมันสำหรับเครื่องสูบน้ำอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดจะถูกนำไปใช้งานตามแผนปฏิบัติการที่กำหนดไว้ โดยมีความหวังว่าอย่างน้อยก็จะสามารถรักษาต้นส้มโออายุ 20-30 ปีให้รอดบางส่วน เพื่อเป็นกิ่งพันธุ์ปลูกทดแทนส้มโอนครชัยศรีและสามพรานที่จมน้ำตายไปแล้วเกือบทั้งหมด พี่ชูคะตรงที่เรียกว่าเกาะทรงคนองเนี่ยคือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือคุ้งรอบนี้เลยค่ะ คือเป็น
คือตรงนี้คือแม่น้ำท่าจีน
ใช่แม่น้ำท่าจีนค่ะ
โอบล้อมแล้วก็ตรงนี้คือพื้นที่ที่ว่าเป็นสวนส้มโอ
ค่ะอบล้อม ใช่ค่ะ เป็นสวนส้มโอทั้งหมด4ตำบลอยู่ในนี้เลยนะคะ
ประมาณสักกี่ไร่นะคะ
ก็คร่าวๆก็ประมาณ 5,000 ไร่ค่ะ
5,000 ไร่
ทั้งหมดเลยเนี่ย 5,000 ไร่
ค่ะ นี่คือทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดนี้คือพื้นที่ที่จะช่วยกันกู้สวนส้มโอทรงคนองขึ้นมา
ใช่ค่ะเนี่ยแหละค่ะ ใช่ค่ะ
แผนการทำงานเนี่ยค่ะ จะทำยังไงบ้างคะพี่
ก็ในแผนเราก็แบ่งงานเป็น2แผน คือแผน1ต้องทำพนังกั้นน้ำให้เสร็จก่อนนะคะ ก็เริ่มด้วยการสำรวจว่าพื้นที่ไหนสูง พื้นที่ไหนต่ำ แล้วก็ช่วยกันออกแบบว่าส่วนพื้นที่ต่ำเอาละเราใช้กระสอบทรายเล็กปิดได้นะคะ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ที่ในแผนที่ แต่ส่วนที่น้ำสูงเนี่ย ตรงย่านด้านบนซึ่งเป็นสันคุ้ง ซึ่งน้ำสูงมากและรับแรงปะทะเยอะมากประมาณ 60-70 เซนเลยตลอดเวลา ก็จะใช้บิ๊กแบ็กนะคะมาช่วย แล้วก็ในบางส่วนที่มี barrier นะคะที่เป็นตัวผนังกั้นน้ำ ถ้ามีใครเอาเข้ามาเราก็จะใช้ตรงส่วนนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ตรงนี้ต้องใช้บิ๊กแบ็ก
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะเนี่ยบิ๊กแบ็กประมาณ
ที่เป็นกลมๆใหญ่ๆเนี่ย ค่ะ
4 กิโลเมตรนะคะ
4 กิโล
แล้วก็มีส่วนของชาวบ้านที่ลงทุนลงแรงเองก็นำบิ๊กแบ็กมาวางตรงนี้ระยะทางก็เป็นกิโลเมตรเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้าของสวน
ค่ะแล้วตรงส่วนที่ขอการสนับสนุนไปจากทางสปภ.ที่จะใช้ barrier นี่จะไว้ตรงไหนคะ
ค่ะ ก็จะอยู่ในย่านที่กัน ความแรงของน้ำเหมือนกันค่ะแต่ว่าตรงนี้เราบิ๊กแบ็กของเราเราคำนวณว่าต้องใช้ถึง
ค่ะ
4,000 แต่ขณะนี้เรามีอยู่แค่1,000เดียว ก็อาจจะวางได้แค่เศษ1/3เท่านั้น เพราะฉะนั้นในส่วนของ
ค่ะ
barrier ที่จะมาเนี่ยก็คือจะใช้ barrier วาง แล้วก็ยังมีกระสอบทรายเล็กกันเป็นลักษณะเหมือนเป็นกำแพงให้อะค่ะ เพื่อรับแรงปะทะของน้ำได้ดีค่ะ
ค่ะตอนนี้กระสอบทรายใหญ่ Big Bag เนี่ยมีอยู่ประมาณ1,000 นี่ตอนนี้วางไปได้แค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ ก็ กำลังดำเนินการอยู่นะคะ ก็ส่วนนี้ที่วางได้ทั้งหมดทั้งพื้นที่ที่เราคำนวณไว้ 4 กิโลเนี่ยได้เสร็จ 1/5 แล้วค่ะ ในส่วนที่วาง เพราะว่าในระยะที่วางจริงบางครั้งเราคำนวณว่ากิโลเมตรเรา 1,000 แต่จริงๆแล้วไม่ถึง
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวบิ๊กแบ็กมันตัวโตมากนะคะ
ค่ะ
มันค่อยๆวางไป
อ๋อ
นะคะ แล้วก็จะมีส่วนเว้นสะพาน
ค่ะ
ไม่ต้อง
ค่ะนี่คือด้านแนวด้านเหนือที่น้ำแรงส่วนข้างล่างเนี่ยแนวกระสอบทรายนี่ก็ตรงนี้ที่วางเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีทั้งกระสอบทรายในส่วนที่เอกชนเอามาให้ ชาวบ้านเองก็มีคันล้อมของตัวเองอยู่
ค่ะ
เราก็นับรวมไว้ให้อยู่ในเขตอาณาเขตของการกั้นแบ
ค่ะ
บที่ต้องดูดน้ำออกได้อย่างทันท่วงที
ตอนนี้มีโซนไหนบ้างแล้วไหมคะที่สบายใจได้แล้วว่าสำเร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็คือโซนที่1นี่เลยค่ะ โซนนี้นะคะ ก็คืออยู่บริเวณริมคลองมะนาวนะคะ ย่านนี้ก็คือเริ่มดูดน้ำตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้วนะคะ แล้วก็ระดับน้ำลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเริ่มที่จะซ่อมคันล้อมของตัวเอง แล้วก็ใช้เครื่องดูดน้ำส่วนตัวของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ดูดออกมา
ค่ะ
หลายส่วนแล้วด้วยค่ะ
ค่ะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยกำลังรอการสนับสนุนเพิ่มเติมจากทางสปภ.
ค่ะ ค่ะในเรื่อง
คือ barrier
barrier ด้วยแล้วก็น้ำมันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะจะต้องสูบแล้ว
ชาวบ้านใช่ค่ะ ต้องสูบน้ำแล้ว แล้วก็ชาวบ้านที่ลงชื่อไว้ว่ามีเครื่องดูดน้ำที่ของตัวเองมี2ตัว ส่วนหนึ่งเอาไว้ที่สวน และอีกส่วนหนึ่งเอามาช่วยส่วนกลางนะคะ
ค่ะ
ก็ในนี้ที่เห็นเส้นเนี่ยมีคลองอยู่ในนี้เกือบ20กว่าคลองเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกคลองเนี่ยก็มีหัวท้าย ก็จำเป็นจะต้องใช้เครื่องสูบน้ำทั้งหัวและท้าย จุดหนึ่งเนี่ยตั้งเครื่องประมาณ
ค่ะ
3-4 ตัว
ตอนนี้ได้ระดมเครื่องสูบน้ำได้แล้วกี่ตัวคะ
ค่ะ ค่ะก็จะมีส่วนงานของชลประทานนะคะ เอาเข้ามาช่วยเนี่ย4ตัวค่ะ ก็ตั้งไว้แล้วที่บริเวณปากคลองด้านนี้กับด้านนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีภาคเอกชนมอบให้อีก4ตัววันนี้เราก็จะเลือกตั้งจุดจะมีปากคลองในนี้อีกค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาละงั้นเดี๋ยวไปดูในพื้นที่นะคะค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ไปค่ะ คุณผู้ชมคะบริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณที่พอรถเลี้ยวเข้ามาตรงนี้เนี่ยเรียกว่าหมู่7นะคะที่ตำบลท่าตลาดค่ะพอเข้ามาเราก็จะเห็นสภาพสวนที่ทำกินของชาวบ้านนะคะมีต้นไม้หลายชนิดด้วยกันค่ะต้นกล้วยส่วนใหญ่ตายไปนะคะแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเห็นว่ามีส้มโอค่ะตรงนี้เป็นสวนส้มโอหนาแน่นนะคะแล้วก็มีต้นหมากมีต้นมะม่วงค่ะด้านซ้ายมือนะคะจะเห็นว่า จะมีคันดินนะคะซึ่งค่อนข้างที่จะ พังไปแล้วชาวบ้านบอกว่าเขาสร้างขึ้นมาตั้งแต่วันที่31ตุลาคมค่ะเพื่อที่จะกั้นน้ำจากแม่น้ำท่าจีนนะคะซึ่งอยู่ทางด้านหลังแนวคันด้านซ้ายของภาพในเวลานี้ล่ะค่ะเขาป้องกันไม่ให้น้ำจากแม่น้ำท่าจีนหลากออกมาเพื่อท่วมถนนนะคะสำหรับคันดินที่สร้างขึ้นแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลานะคะน้ำมาจากคนละทิศทางจากที่ ตั้งใจและวางแผนเอาไว้ค่ะคือว่ากลายเป็นน้ำที่ท่วมหลากมาจากทางพื้นที่ตอนเหนือนะคะจึงทำให้คันดินที่สร้างไว้เนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาช่วยป้องกันปัญหาได้ค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ ระดับน้ำลดลงค่ะ ลดลงไปชาวบ้านบอกว่าลดไปประมาณสัก 30 เซนติเมตรแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ในพื้นที่สวนของชาวบ้านทั้งสวนส้มโอ สวนมะพร้าว สวนมะม่วงนะคะ สวนต้นหมากต่างๆ นานาสวนกล้วยของชาวบ้านด้วย ก็ยังจมอยู่ในน้ำในเวลานี้ ซึ่งนับเป็นเวลาเกือบ 1 เดือนแล้วค่ะ แนวคันดินที่เห็นนี่เป็นแนวคันดินเดิมนะคะ ที่ชาวบ้านสร้างไว้ตั้งแต่ช่วงสิ้นเดือนตุลาคมเพื่อป้องกันน้ำท่วมค่ะ ส่วนกระสอบทรายที่เห็นวางเรียงเป็นแนวขาวๆข้างหน้านั้นนะคะ เป็นกระสอบทรายที่ได้มาจากการรับบริจาคที่ได้ มาจากการพูดคุยกันของชาวบ้านว่าจะร่วมมือกันปกป้องสวนส้มโอของเกาะทรงคนองค่ะ นี่แหละค่ะคือกระสอบทรายที่ได้รับบริจาคเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ก่อนที่กำลังของทหารที่ได้รับการประสานผ่านทางสปภ.จะเข้ามาช่วยเรียงกระสอบทรายเหล่านี้นะคะ ชาวบ้านก็ได้พยายามช่วยตัวเองกันไปก่อนหน้านี้สัก 3-4 วันแล้วค่ะ กระสอบทรายทั้งหมดนี้เป็นกระสอบทรายที่ผ่านการใช้งานแล้วจากพื้นที่อื่นๆนะคะ ที่หลังจากน้ำลดแล้วก็บริจาคมาแล้วก็ระดมกันมา เพื่อที่จะกู้เกาะทรงคนอง กู้สวนส้มโอของชาวบ้านที่นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ชาวบ้านก็ได้ช่วยกันขนกระสอบทรายค่ะ ที่ได้รับบริจาคมาช่วยกันเรียง นี่มาจากหลายหมู่เลยเหรอคะ
ครับผม
ค่ะ
ร่วมใจกันครับ
หมู่7กับหมู่8
ทำไมมาจากหลายหมู่อย่างนี้อะคะ
ก็ร่วมใจกันเขตติดต่อกันค่ะ
อะไรนะพี่
เขตติดต่อกันก็ร่วมใจกันทำนะไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเราอะเนาะ
ค่ะ
เราต้องช่วย อย่าทำให้มันเสร็จไปอะ แม้ถ้ามาอย่างนี้ก่อนหน้านี้สักครึ่งเดือนก็คงไม่ตายเท่าไหร่หรอกแต่ตอนนี้คนจะตายแล้วล่ะต้นไม้มันตายไปแล้วคนก็ตามไปทีหลัง มันหมดแล้วไง
แต่ตอนนี้ยังพอมีความหวังอยู่ไหมคะ
มันไม่มีเลย
ไม่มี
เพราะระบบรากมันเน่าหมดแล้วเพราะ
10%นั่นแหละ
มันเป็นร่วมเดือนแล้วต้องมาที่31อะ
ไม่มีความหวังแล้วทำกันทำไมอะคะพี่
ก็อยากให้มันแห้งไงกู้มันแห้ง
กู้ให้มันเร็วบ้านเบิร์นจะได้อยู่ได้
สบาย
ไม่ได้
น้ำท่าถนนก็ลำบากด้วยค่ะ
ไม่มีความหวังบ้านก็อยู่ไม่ได้
ใช่นะ
ไม่มีความหวังเลยเหรอว่าส้มโอจะรอดสัก 20%
ไม่มีเลย
ตายแล้ว
เนี่ยพี่ก็มองดูถ่ายไปดูที่เนี่ยมันเหี่ยวหมดแล้วนะ
แล้วจะทำยังไงกับสวนกับอาชีพตัวเองล่ะคะ หลังจากนี้ค่ะ
นี่ต้องคิดดูก่อนนะว่าจะปลูกส้มอีกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าน้ำมางี้อีก6 ปีมันจะได้กินทีนึงปลูกต้องเริ่มแรกยัน6 ปีนะมันจะได้ผลผลิตอ่ะ
ไม่ปลูกส้มแล้วจะทำอะไรอะคะ
ก็มันยังไม่รู้เหมือนกันจะคิดอะไรออกเนี่ยเพราะกิ่งพันธุ์มันก็ไม่มีด้วยเนี่ยหมดศูนย์เลย
เขาบอกว่าพยายามที่จะช่วยกันกู้บางสวนเพื่อที่จะรักษาพันธุ์ไว้นี่พี่
นั่นแหละก็จะช่วยกันบางคนที่เขาเหลือมั่งมีไง
ค่ะ
แต่มันกู้มันรู้จะเหลือมั่งแค่ไหนน้อยแค่ไหนแต่ว่าส่วนน้อยมันเยอะ ไอ้ส่วนเยอะมันน้อย
แม้จะหวังน้อยแต่ก็ยังช่วยกันใช่ป่ะคะ
ใช่ใช่ช่วยกัน
ค่ะ
ความสามัคคีคือบ่อเกิดแห่งความอยู่ได้ จาน
น่าจะได้
ยังได้นะยังพอมีโอกาสถ้าเรายังสู้ได้เนี่ยนะจะมีส่วนอย่างน้อยน้อย
ค่ะค่ะ
30% เนี่ยเหลือเนี่ยเราเอาไว้ขยายพันธุ์ได้นะครับก็ช่วยกันอย่าเพิ่งท้อถอย
จ้า จานถ้าเกิดไม่มีนะจานช่วยไปหาพันธุ์ที่อื่นดีๆให้หน่อยนะ
จะพยายามนะไปบอกผมจะ <laughs> พยายามรักษาของเราเนี่ยให้ไม่แน่นอน
เพราะมันเคยปลูกส้มแล้วก็อยากจะปลูกต่อเนาะ
สำหรับสวนทางด้านขวามือของเรานะคะในเวลานี้เนี่ย ยังมีส้มโอที่ยังยืนต้นอยู่นะคะยังไม่ตายไปยังทนอยู่กับน้ำท่วมได้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวจะต้องพูดคุยกับอาจารย์มนตรีค่ะว่า สภาพต้นที่ยังเห็นว่าใบเขียวและยังมีผลส้มโออยู่กับต้นเนี่ยนี่หมายความว่าต้นส้มโอเหล่านี้จะรอดแน่ๆจริงหรือไม่นะคะ
เพราะที่มีน้ำไหลแล้วอยู่มีโคกที่มันมีระดับดิน
มันเป็นเพราะ ฝั่งนี้น้ำนิ่งเหรอไม่นิ่งนี่
ก็ไม่นิ่งแต่มัน
อาจารย์มองสวนส้มโอสองฝั่งถนนนี้อาจารย์เห็นความแตกต่าง
ฮะ ครับผม เนี่ยแหละครับเนี่ยจะเห็นให้เห็นเลยว่าต้นเหมือนกันเนี่ยแต่ดูว่าตัวยังไม่ตายตัวนึงตายสนิทแล้วตัวนี้ยังรอดอยู่เนี่ยความแข็งแรงของต้นเนี่ยเป็นสำคัญ
คืออย่างทางนี้เนี่ยแน่ๆเลยเห็นอย่างเงี้ยคือตายสนิทแล้ว
อันเนี้ย ฮะครับผม ค่อนข้างจะตายสนิทนะฮะเพราะว่านี่คงยากแล้วนะครับแล้วฟังดูว่าเหมือนแปลงนี้ใช้สารเคมีเยอะ
ค่ะ อาจารย์ได้ข้อมูลอย่างนั้นมาเหรอ
นะเขาบำรุงฮะเขาฟังไว้ใช้สารเคมีเนี่ยฮะเพราะว่าเหมือนกับคนที่เคยสบายๆอะฮะพอเดือดร้อนปั๊บก็จะเป็นอย่างเงี้ยจะตายเร็ว
ค่ะ อ๋ออย่างนั้น
ฮะอันนี้คล้ายๆแข็งแรงหน่อยเขาบำรุงต้นดีงั้นถ้าเผื่อเราดูแลต้นดีฮะถ้าเราเตรียมต้นดีๆเนี่ยมันรอดนะฮะเนี่ยโอกาส
ทางเนี้ยเหรอคะ อาจารย์คะอย่างนี้เนี่ยถือว่ายังดีอยู่เหรอคะ
ยัง สภาพยังดูดีอยู่นะฮะใบยังไม่ห่อ นะครับซึ่งตะกอนนี้ให้อาจารย์มาตรวจเนี่ยน้ำตาลเนี่ยไอ้แป้งยังมีอยู่นะฮะปากใบยังทำงานอยู่นิดหน่อย
อืม ค่ะ
นะครับคือสภาพเนี่ยยังถ้าเผื่อกู้ได้ทันเนี่ยอันนี้รอดอันนี้กู้ยังไงก็คงเรียกไม่ลุกปลุกไม่ตื่นละ นะครับอันนี้ก็ยังมีความหวังอยู่
อันนี้ข้างล่างเราเห็นข้างบนสมบูรณ์อย่างนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าข้างล่างมีปัญหาใช่ป่ะคะ
นะฮะ ข้างล่างราก ก็เริ่มมีปัญหาฮะคือระบบรากคราวนี้เราต้องพยายามให้อาหารทางใบนะช่วยทางใบส่วนหนึ่งเพื่อให้เขาปรับปรุงตัวนะฮะแล้วพอน้ำลดแล้วค่อยบำรุงราก
ค่ะ
นะครับในตอนนี้ต้องห้ามไปกระทบกระเทือนรากเพราะว่ารากมันยังมีบ้างนะแล้วดูสังเกตดูตรงคอมันเนี่ยฮะมันจะเริ่มแตกเนี่ยมันจะตรงคล้ายๆกับจะหายใจพยายามจะหายใจทางเปลือก
ตรงคอหมายถึงตรงที่แตกกิ่งออกไปใช่ไหมคะนั่นนะคะเริ่มเห็นรอยแตกอย่างนั้น
ใบระหว่างลงไปน้ำ ระหว่างข้างล่างฮะมันจะมีรอยแตกข้างล่างเนี่ยนะซึ่งเราบางครั้งเราคิดว่าถ้าเกิดต้นว่ารู้ว่าอาจจะตายจะเสี่ยงนะเจาะเลยเจาะตรงเหนือน้ำมาเจาะรูเข้าไป
ค่ะ
นะเพื่อให้มันหายใจแล้วก็เจาะคอเมื่อเขาหายใจไม่ได้แล้วเราเจาะเข้าไปเนี่ยแล้วก็ต้องป้องกันอย่าให้มีโรคเข้า
เพื่อ ค่ะ อ๋อ เหมือนคนเวลาอยู่ในห้อง
นะอาจจะมีความหวัง
ICU ก็เจาะคอให้
ใช่ใช่ใช่เหมือนกับว่าหายใจไม่ได้แล้วมันสุดท้ายแล้ว
ต้นไม้ก็เจาะคอได้เหมือนกันนะคะ
ต้นไม้ก็ได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยมันก็ปรับตัวนะซึ่งผมก็ฟังจากอาจารย์ที่เขาทำวิจัยผ่ามาดูแล้วเนี่ยนะขยายหลอดหายใจเนี่ยมันขยายขึ้น
ค่ะ
นะตัวมันเองมันก็ปรับตัว
คือช่วยให้ต้นไม้หายใจทางกิ่งตรงคอเนี่ยเหรอคะ
ใช่ทางคอทางเปลือกฮะ
อ๋อเหรอคะ
ธรรมดามันต้องหายใจทางรากใช่ไหม
ค่ะอาจารย์คะตอนนี้เนี่ยนอกจากการพยายามที่จะล้อมและดูดเอาน้ำออกแล้วอะค่ะสิ่งที่เกษตรกรจะทำได้เพื่อช่วย
นะทางเปลือก ครับผม ครับผม ต้องอย่าให้เน่าคือน้ำเนี่ยถ้าเพื่อไหลน้ำมันไหลนะฮะแล้วก็น้ำไม่เน่านะฮะจะอยู่ได้นานมากแล้วต้องเติม
ค่ะ กรณีอย่างนี้ถือว่ายังดีอยู่ไหมคะ
ก็ไม่ถึงกับดีนักแต่ว่ายังโอเคคือน้ำมันยังไหลนิดๆนะฮะแล้วถ้าเผื่อเกษตรกรมีพวกปั๊มหรือมีเรือเนี่ยมาพ่นน้ำวิ่งให้มีอากาศ
ค่ะ เติมออกซิเจน
อยู่ได้ เติมออกซิเจนเนี่ยแล้วแต่อย่าโดนต้นนะเติมออกซิเจนแล้วลูกเขาก็พยายามตัดทิ้งแล้วนะฮะเหลือไว้นิดหน่อยเนี่ยโอเค
ค่ะ ค่ะ อันนี้ตัดแล้วใช่ไหมหลังจากอาจารย์มาแนะนำคราวที่แล้วเนาะ
ตั ดแล้วอ่า ฮะเขาก็ตัดแล้วนะฮะแล้วก็
แล้วใบล่ะคะ
ใบอ่อนใบนี้ถ้าตัดได้ก็ดีนี่เขาไม่มีเครื่องมือพอจะตัดนะฮะแต่ใบอ่อนเนี่ยสำคัญมากซีเรียสคือใบอ่อนใบอ่อนเนี่ยมันจะกินมันจะหายใจเยอะมันจะใช้พลังงานเยอะต้องตัดใบอ่อนแต่ถ้าใบอ่อนออกแล้วเก็บไว้จะตายหมดแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อันนี้ยังต้องตัดออกอีกไหมคะ
นะฮะพวกใบอ่อนเนี่ยต้องเล็มออกพยายามเล็มออกใบอ่อนอยู่เพราะว่า
ค่ะ
ต้องพยายามอย่าให้ใบเนี่ยถูกแดดมากเนี่ยมันจะร้อน
อาจารย์คะ แบบนี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ครับผม
จะต้องเอาน้ำออกให้แห้งสนิทภายในกี่วันคะ
คือต้องแห้งเป็น step นะคือแห้งสนิทนะก็คือต้องลดมาปั๊บแล้วก็หยุดแล้วก็ค่อยๆลดลงลดนะครับภายใน 3-4 วันเนี่ยยังมีโอกาส
ค่อยๆแห้งลงไปภายใน 3-4 วันต้องแห้งสนิท
ค่อยๆแห้งลง ฮะ ครับผม
ค่ะ
นะแล้วเราพอน้ำมันหมัดลงไปแล้วเราจะเจาะรูเพื่อจะระบายน้ำตรงโคนรากเนี่ยออกเจาะรูเพื่อจะดูดน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ตรงโคนต้นด้วยเพราะว่าน้ำเนี่ยมันขังอยู่
ค่ะ
ในรากอะ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากนั้นจะต้องทำอะไรต่อคะ
นะฮะ ก็ตอนนี้ก็บำรุงต้นก็คือพักฟื้นนะฮะแล้วเราก็ใส่สารอาหารก็พ่นพวกคีเลตพวกโมเลกุลเล็กเนี่ยนะฮะมันเหมือนกับพวกฮอร์โมนนะฮะเป็นพวกเหมือนกับพวกสาหร่ายอะไรที่ชาวบ้านเขามีเรียกชื่อมันเป็นทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
อืม ค่ะ ช่วยฮอร์โมน
ฮอร์โมนเนี่ยนะฮะก็คือเข้าทางใบแล้วก็ให้มันเกาะที่ผิวใบนานๆให้เป็นฝอยละเอียดมากๆนะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะทั้งหมดเนี่ยที่จะต้องทำเนี่ยชาวบ้านชาวสวนเกษตรกรโดยทั่วๆไปเขาจะรู้ไหมอะ
รู้เหมือนกันแต่รู้มารู้บ้างไม่รู้บ้างแล้วก็ยังมีความรู้ที่ขัดกันนะครับซึ่งเราอยากจะมาพิสูจน์ให้ดูให้นักวิชาการหลายๆสาขาเนี่ยมาให้คำแนะนำแล้วก็เอามาแสดงให้ดูเลยแล้ววัดให้ดูให้เห็นว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ความเชื่อมั่นก็จะมากขึ้นนะถ้าเราพูดอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายทฤษฎี
ก็คือต้องเอาความรู้มาพูดคุยกันแล้วการสนับสนุนของหน่วยงานราชการในกระทรวงเกษตรเนี่ยจะต้องทำอะไรไหมคะ
ครับผมใช่ใช่มาลงทุน ก็จะได้ดีขึ้น เพราะจริงๆทางกระทรวงเนี่ยเขาก็สนับสนุนเตรียมแล้วนะฮะก็ส่งเจ้าหน้าที่อะไรเข้ามาเนี่ยดีขึ้นมากแล้วนะผมได้คุยที่ดีกรมวิชาการกรมส่งเสริมเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่มาทันทีเลย
ค่ะ ค่ะ
นะนี่เราก็ต้องการว่าอุปกรณ์ที่เราจะมีอะไรช่วยชาวบ้านได้ก็ต้องช่วยหลายๆทาง
ค่ะ อาจารย์คิดว่าทางรัฐบาลสปภ.เนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้การสนับสนุนหน่วยงานราชการอย่างกรมวิชาการเกษตรที่อาจารย์ได้เริ่มพูดคุยแล้วเนี่ยยังไงบ้างไหมคะ
ครับผม ก็โอเคฮะก็คืออย่างน้อยถ้าเผื่อสั่งไปว่าอย่าทอดทิ้งนะฮะแล้วก็ถ้ามีอะไรที่พอจะช่วยได้รวดเร็วเร็วๆนะฮะให้เข้ามาเลยแล้วก็เข้ามาจำนวนเยอะหน่อยนะฮะเพื่อจะกระจายกันไปเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมัน 5,000 ไร่
ค่ะ
นะต้องให้ความรู้อย่างรวดเร็วนะแล้วถ้าเผื่อมีพวก
ค่ะ
ยาเสริมอะไรพวกนี้นะฮะก็อย่าให้เกษตรกรต้องมาลงทุนอีกเลยเรามีอะไรที่พอจะช่วยได้นะครับก็เอามาแล้วเราก็พยายามเอาผู้เชี่ยวชาญที่รู้จริงๆด้านนี้
ค่ะ
มาช่วยแล้วก็เผื่อบริษัทขายยาขายอะไรนะฮะเคยได้ประโยชน์จากเกษตรกรไปเยอะแล้วตอนนี้เกษตรกรเดือดร้อนแล้วเนี่ยถ้าเผื่อมีใจนะฮะเอามาสนับสนุนนะพวกฮอร์โมนพวกปุ๋ยทางใบนะฮะโดยเฉพาะตัวหลังมากๆเนี่ยนะมาพ่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเครื่องพ่นเราก็มีเครื่องพ่นที่มันเป็นเขาเรียกว่า จำนวนน้อยๆแต่เป็นฝอยละเอียดละเอียดนะเราใช้ระบบอากาศเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาช่วยระดับหนึ่งให้ชาวบ้านดู
ค่ะ ถ้าทำทั้งหมดนี้กู้ได้ สักกี่เปอร์เซ็นต์ของสวนส้มโอในตำบลเกาะในเกาะทรงคะนองเนี่ยค่ะ
ผมคือถ้าพูดกับชาวบ้านเราก็อยากจะบอกสัก 50% ถ้าใจผมเห็นนะถ้า 30% ได้นี่ก็ ถือว่าโชคดีนะแต่ว่าตัวสำคัญ
ค่ะ มีเวลา 3วันในการเอาน้ำออกนะคะ
ครับผมนะฮะแต่พอออกเสร็จแล้วเราต้องบำรุงต้นต้องมีการติดตามนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นอย่าคิดว่ามันแห้งแล้วจะรอดนะไปตายที่หลังก็จะเสียหาย
ค่ะ เอาละค่ะ ค่ะอาจารย์ เรื่องการแบ่งปันกิ่งพันธุ์กันเนี่ยเป็นเรื่องถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับการที่จะอยู่รอดกันทั้งหมดของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนส้มโอด้วยเรื่องนี้มีการคุยกันจริงจังเป็นหลักการมากน้อยแค่ไหนคะพี่
ครับ ครับ ครับจากที่เวทีชาวบ้านนะครับเราก็ได้ทำข้อตกลงกันแล้วก็ได้เซ็นชื่อของแต่ละคนไว้ด้วยนะครับเป็นข้อตกลงประชาเป็นสัญญาของชาวบ้านแล้วก็มีการเซ็นชื่อลงนามลงไปด้วยครับ
ค่ะ
ครับผม
ว่า
ว่าถ้า เรากู้เกาะ 5,000 ไร่ได้แม้จะรอดทัก 10% นะครับเราก็จะต้องแบ่งพันกิ่งพันธุ์ให้กันและกันนะครับโดยไม่คิดค่ากิ่งพันธุ์แต่อย่างใดครับผม
ค่ะในมุมของการที่เป็นองค์กรภาคธุรกิจภาคเอกชนเนี่ยนะคะก็ได้มีส่วนช่วยในการประสานกับทางรัฐบาลด้วยเหมือนกันคิดว่าความเป็นไปได้ในการร่วมมือกันระหว่างประชาชนภาคเอกชนภาค ธุรกิจแล้วก็ภาครัฐบาลเนี่ยค่ะสำหรับกรณีนี้เนี่ยให้บทเรียนอะไรบ้างคะกับการที่จะกอบกู้วิกฤตนะคะ
ประสบการณ์ตรงนี้นี่เห็นเลยคือจริงๆเนี่ยพี่ยังเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยเจตนาดีหรือแม้กระทั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเจตนาดีอยากช่วยเหลือแต่ความที่งานเขาเยอะมากบางครั้งเขาอาจจะมองไม่เห็นทีนี้ถ้าเกิดชุมชนเองมีความเข้มแข็งเอกชนเองเนี่ยพร้อมที่จะเป็นตัวเชื่อมหรือว่าอาจจะกลับข้างกันก็ได้นะคะเชื่อมความช่วยเหลือทั้งหมดเนี่ยมาด้วยกันเนี่ยพี่คิดว่ามัน จะช่วยให้งานง่ายเข้าอย่างในกรณีนี้เหมือนกันชุมชนเองเนี่ยก็ติดต่อไปยังสปภ.ทางมูลนิธิ SCG เองที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราก็เข้าไปมีส่วนช่วยเหลือรัฐบาลอยู่เยอะเหมือนกันทุกครั้งที่ร้องขอหรือแม้กระทั่งว่ามีแง่มุมไหนที่เราเข้าไปช่วยได้เนี่ยเราก็เข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะติดต่อกับทางรัฐบาลได้ด้วยก็โทรคุยกันตลอดอัปเดตความช่วยเหลืออย่างเช่นถ้าเรามีความรัฐบาลช่วยได้ส่วนหนึ่งเอกชนช่วยได้ส่วนหนึ่งก็เอามารวมกันมันก็สามารถที่จะทำให้การช่วยเหลือเนี่ยมันครอบคลุมในความเดือดร้อนที่ชาวบ้านต้องการได้หมดนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
เอา
ถึงแม้จะเริ่มมีความช่วยเหลือจากภายนอกหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นแล้วแต่ชาวสวนส้มโอก็ยังคงพยายามช่วยตัวเองด้วยการใช้ภูมิปัญญาของชาวคลองเข้าผสมผสาน อย่างเช่นการใช้ต้นหมากในสวนมาปิดคลองก่อนที่จะสูบน้ำออก รวมถึงการใช้แรงกายของแต่ละคนมารวมพลังกันในครั้งนี้ ถ้าปฏิบัติการกู้สวนส้มโอเกาะทรงคะนองประสบความสำเร็จก็จะเหลือต้นส้มโอแม่พันธุ์ไว้สำหรับตอนกิ่งเพื่อปลูกทดแทนสวนที่เสียหายจากน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้ และส้มโอนครชัยศรีหรือส้มโอสามพรานก็จะไม่กลายเป็นเพียงแค่ตำนาน